皆さんこんにちはสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วัน GAME START ครับกับเกม ARK Scorched Earth ใน การตามหา artifact ครั้งที่ 2 นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในคาบชุดพรางนะครับ ไหนนะ สักหน่อย 1 2 3 4 5โอเคพอใจละ ทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร นั่นสิไม่รู้อะ มา ก็การตามหา artifact ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นน้องเฮ่นะน้องเฮ่น้องเฮ่ ไหนวะน้องเฮ่อีกตัวอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ข้างบน น้องมานี่หน่อยแล้วมาออกกล้องหน่อยสิ เงี้ยว โอ้โห มาไว โอเค น้ำหนักนิดนึงครับเพราะว่าผมเยอะมากใช้เยอะมากน้ำหนักผมเยอะมาก ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปในแมปที่ ตรงกลางนะครับตรงกลางของแผนที่เลยนะครับ มา เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราไปเอาโปเกบอลกันก่อนแล้วก็พวกยาต่างๆด้วยนะครับ นี่บอลจับสัตว์แล้วก็ อย่าลืมน้ำลืมหลายรอบแล้วไม่เคยเอาสักที ตอนนี้ผมก็ถ่ายช่วงกลางวันของวันนี้เลยนะเนี่ยกินไปกินไป เล่นไปกินไป อร่อยไส้กรอก อ่ะ ตู้เย็น เนื้อสเต็กช่วยไม่รู้ช่วยเปล่าไม่รู้ ยากันแมลงเอามาสองพอ ยาฮิวเลือดเรามีอยู่แล้วมี90ปา มาแค่2อันนี้เหลืออีกหนึ่งก็ใส่ไปนะ ส่วนเจ้าพวกนี้เอาไปเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้โอเค ผมไม่รู้นะว่านี้จะปวดหัวกันหรือเปล่าเพราะว่ามันใช้ปีน เพดานได้นะครับ เอ้า ได้เวลาแล้วหนู ไปกันเถอะ เดี๋ยวเราใส่ชุดพรางอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมมือเปล่าวะเนี่ย เย้ย โอเค ใส่น้ำกินน้ำให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวจะหานกเอานกไป พาเราไปหน่อย นกตัวเดิมเย้ยลูก วันนี้เอาลูกตัวนี้ไปดีกว่านี่ damage พูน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  น่ารัก โอเค อ่ะ ไปดูโปรแกรมนิดหน่อยโอเคตัวนี้แหละ ไปกันเลยตรงกลางทางนี้โอ้โหรู้สึกว่า เหมือนจะพึ่งผ่านอะไรไปบางอย่างนะ <laughs> โอเคมาไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ผมเห็นเสานี้ผมคิดว่าเป็นถ้ำ artifact เลยเนี่ยเพราะว่ามีเหมือนพลังงานคล้ายๆ artifact ด้วย เจอรูแล้ว นี่ไงก็เป็นถ้ำก่อนหน้านี้ที่เรามาจับน้องเฮ่นั่นเอง ก็เป็นถ้ำของน้องนะครับ <laughs> อยู่ขวามือ เรียบร้อย เอาละ เข้าไปกันเลย ในไม่ค่อนข้างมืดมันช่วยไหมโอเคเข้ามาด้านในแล้วครับ มันช่วยไหมเนี่ยสเต็กเนี่ย ไม่ค่อยช่วยเลย สู้ไอ้นี่ไม่ได้ นี่เอาไว้ดูนะครับว่าตัวไหนอยู่ไหนอะไรอะไรยังไง เราจะเข้าไปก่อนนะ ยังไม่มีนะข้างบนยังไม่มา เอ้ยเอ้ย เอาไม่เจ็บโอเคไม่เป็นไร ดูสิว่า เราจะหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่าแต่ว่า เอาเจ้าเนี่ย ไว้ ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ทิ้งไว้กลางทางก่อน เจอแล้วหนึ่งตัว เวล3กับเวล24เป็นตัวผู้ทั้งสองตัว มันจะไม่ทำร้ายผม ใช่ไหม เพราะว่าผมอัพพลางมาดีพร้อมแล้วพร้อมอัพเกรดไปอย่างดีด้วย ไปเถอะ มันจะไม่ทำอะไรเรา เห็นไหมเนียนโธ่ แล้วโกเลมจะเนียนไหมเนี่ย ว้าวอะไรวะน่ะ เฮ้ยทำไมกระตุก มีกระตุกหลบผีเล็กๆน้อยๆ มีรูเล็กๆมีใยแมงมุม เตรียมอาวุธ โอเคมาครบนะ มาครบมากๆ เฮ้ยหนึ่งตัว โอ้ยเลือดแค่นี้เองยิงนิดเดียวก็ตายแล้ว ผมไม่ได้กลัวอะไรนะกลัวโกเลมอย่างเดียว มีตั๊กแตนด้วย จะยังไงดีล่ะ งั้นก็ มาเลยแล้วกัน อย่ารับ แจ๋ว น้องขึ้นไป น้องไม่ขึ้นว่ะ ทำไมน้องไม่ขึ้นล่ะ เรากำลังจะลงไปแล้วนะครับ เอ้ยตั๊กแตนเห็น ได้ไง จะใส่พรางมาเห็นได้ไง ออกไปหนึ่ง โอ้ย ยิงได้ไหมอะ โอ้ยปวดหัว <laughs> นี่โกเลมมาเนี่ยไอแท่นเนี่ยใช่โกเลมไหม ขอให้ไม่ใช่ เฮ้ย เอาดีเอาดี เอาดี เฮ้ยตรงนั้นมี artifact อ่ะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าไอดอป อยู่ลึกไป อะ ไอ้แบบ artifact แล้วจะไปยังไงอะทางนี้เหรอ ยังไม่เห็นได้ไงอะ อ๋อไม่รู้ละ เห็นก็เห็น อย่า อย่าพ่นพิษ โอ้โห กว่าจะตาย ทำนี้ถือว่า easy อยู่นะ อ้าว ล่วงไปซะละ เฮ้ยไอ้ดอกทำไมมันง่ายจัง เฮ้ยง่ายไปเปล่า เนี่ย artifact ทำไมมันง่ายจังเลย easy อ่ะ คือความท้าทาย เราจะลงไปข้างล่างนะครับ เราไปดูนิดหน่อยอุ้ย part นี้ อันนี้มัน easy เกิน อีกอย่างเรามองไม่เห็นด้วยแหละ เอาดี สแกนหินก่อนนะครับทุกก้อน ผมไม่กลัวอะไรกลัวโกเลมอย่างเดียวมันค่อนข้างมืดนะ งู หวัดดี ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ดีแล้ว เอาละได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับทุกคน ฝากได้ไหม ฝากไว้หน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย ฝากหน่อยดิอยากได้อีกอันนึงอ่ะ <laughs> ฝากไว้ได้ฮะแย่จัง โอ้ถ้าทำนี่ผมว่า easy นะ easy มากๆเลย มีอะไรไม่รู้ว่าผมไต่ขึ้นไปแล้ว เอ้าผมกลายเป็นสไปเดอร์แมนเฉยเลย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ล่วงโถ่เอ้ย ขึ้นไปขึ้นไปไปขึ้นไปไป ซนไงซน ซนไงมีซนเล็กน้อยอะ <laughs> ชึบขึ้นไป หวัดดีตายซะจิ้งจก นี่กินพวกเดียวกันนี่แหละ เฮ้ยพิษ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 เผื่อใช้เผื่อใช้เฉย เผื่อมันต้องใช้พิษ เอา ตันซะแล้วโธ่ ไป กลับบ้านเรากันเถอะ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเอา artifact ไปวางก่อนดีกว่า นี่เลย ได้มา2อันแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่อันสุดท้ายไว้เจอกัน part หน้าครับผม บ๊ายบาย อาจจะสั้นหน่อยเนาะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย